อยากเป๊ะอะ ไปเดี๋ยวดูเพลงใหม่ดูไว้ดิ เขายากเกินเนี่ย เป็นเอ๋อชัวร์งี้ เฮ้ยแต่เขายังไม่เริ่มป่ะ ถ้าเริ่มเทคสองก็ใจร้ายเกินอีกคิวข้างหน้าเยอะจัด เพลงดูไว้ ไม่ฟังเลยนะเพลงดูไว้ใหม่ ตามไม่ทันเพลงเยอะจัด แต่ว่า
เรามา
เนี่ยเหรออุ้ย400,000 เลยเหรอ
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
สองวันเอง
เนี่ย
ทำไมมันล็อกเอา ไอ้นี่ผมออกหมดเลยวะ Google Chrome เนี่ย ใครทำอะไรกับคอมผมวะ Doowhite On Tour ซอลมีนาวเหรอซอลมีนาว
Yeah เจอกับ D to the W เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงฟิลพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้
Yeah.
เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซ
Yeah.
คำที่พูดมาจบมาแจ้งที่มึงใช้ลับหลังมึงเสือกมาบอกจะเอาประเทศที่ไม่มีดูไว้ตอนแต่แก๊งกูไปทำให้ฝูงควายหนักกระบาลกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลส่วนเขากูดูเด่นนะพวกกูยืนกลางแจ้งเอาชื่อกูแปะไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อห้างตีกันเถอะพวกมึงจะพวกมึงมึนตามแค่ไอ้พวกน้ำลายที่เอามาแพร่มเดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นตอนกูเห็นไอ้พวกมึงชนนึกว่าสนามชนไก่เดี๋ยวกูหักปีกบอลใส่แบ็คกูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนานกันใหญ่เดี๋ยวมึงเจอสี่คนใหม่แก๊งกูชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไปสะบด
Yeah. Yeah.
DW ไอ้พวกมึงเอาไปสะกดพวกกูเดือดดาลจะเตาไฟกระดกที่ทัดเทียมกับพวกกูมันมีแต่เงาในกระจกเจอกับ D to the W เหมือนมึงปีน to the hill
เย้
พวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซ
วันนี้ก็เท่เลยเฮีย
ที่กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบซูเพล็กจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่รุมเตะจนมาดูเจ็บดูแสบพวกกูลงแขกแจกบูลเล็ตมายุ่งกับดูไว้กูไล่มึงกลับไปแดกดูเมกพวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายกูบุกทำลายอย่างศัตรูจมมึงล้มลงรูหัวมึงคงฟูดูทรงคงจะโดนรุมจนงุนงงกูชนมึงลงไปจนมุมทุกคนเขารู้ดีว่าวอซิตี้นี่ใครเป็นคนคุมกูตะเบงคำรามจนพวกมึงเซ็งรำคาญแม้แต่บรรดานักเลงยังยำเกรงมันนานกูเดือดเต็มอาการเตรียมเลงกระบาลล้มเกมกระดานอย่าแปลกใจทำไมพวกกูถึงเป็นตำนาน
Yeah เจอกับ D to the W เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงฟิลพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกกูดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้ไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย
เย้ เจ๊ทีทูเดบิว เฮียเท่ว่ะสัตว์ช็อตเนี้ย เฮียเวิร์ดเมื่อกี้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ
เดินมาทางที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีเล่นพวกกูมันร้อนพวกปากกันนอนพวกกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงพวกกูพร้อมมาเก็บที่สั่งจะเก็บประวัติมึงดูด้วย
D ดู W D ดู W D W
มึงก็ได้แต่ในตอนที่พวกกูชูถ้วยกูให้พวกมึงดูไว้พวกก็บอกกันหน้ามึงเปรียบกับควายกันดูใครวันไหนก็เปิดอดีตก็อย่ามาบอกพวกกูไรห้ามไม่ดูที่มันเดินทางไม่ดูซ้ายแต่พวกมึงพวกก็เข้ามาจัดจะเอาสักบาทกับกูมาเพราะเสร็จขยะก็ไม่อยากจะมองเอาไงได้หมดถ้าไม่อยากจะลองตำแหน่งพวกกูไม่อาจจะคองเข้าใจชะสติมันคงไม่ดีที่เลือกมาตีกับพวกกูชีวิตมึงคงไม่มีคุณ ข้าที่สร้างกันดีแต่มันดูอยากกันมาให้หมดถ้าพวกมึงอยากมาชิงเชื่อใน
ขอบคุณนะครับ สำหรับค่าขนมไอเคียว
DW ที่พวกมึงศรัทธาจริงบอกสมองมึงไหลต่อให้กูหลับตา
อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าว อะไรอ่ะเข้า cutscene ด้วยเหรอ เยี่ยมมี cutscene ในเพลงด้วยสัตว์
กันหมดสถานกันดับ
เฮีย
To the hill ที่พวกมึงฟิลพวกกูชิวกูจะคิวที่มึงเล่นปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้
เย็นลู ก แต่ดูไว้เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแบบมีกินอ่ะมีกินมีใช้อ่ะ
หลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้
ลองเสียกันหมดเลยดูดิ
ไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย เจอกูทำพวกมันคลานพังงาบทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามถูกทราบว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
ดูดิไอสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามาต้า
เจ็ด
อาละวาด
ที่กูเห็นทำเป็นเก่งจริงแต่กากพวกที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไป
เจ็ ด ก็ตึงอ่ะ
งั้นทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงพูดเหมือนกูแทงแต่กูไซ
คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระบาลชื่อของพวกกูคือดูไว้
เย้ ไอ้เหี้ย DW มันคือคิว พวกกูจะดูไว้มันเป็น W ไอ้คิวไอ้ตะมามิว แต่เจอเพลง JK ชุดโกโกวาที่ JK นั้นอยากใส่ชุดโกโกวาที่ JK นั้นอยากได้ พ่อจ๋าซื้อชุดจั่ววาให้ JK ใส่หน่อยได้ไหม ไปเลย JK เราอะ ไปเลย ขวัญใจรถแห่เลยล้านไปแล้วไปแล้วขวัญใจรถแห่เลยล้านไปแล้วไปเลยขวัญใจรถแห่ เลย JK อะเอาเลยอย่างนี้เลย ถ้าไปสายเทไม่ได้ก็ไปสายนี้เลยลุงเชื่อผม ตอบโจทย์ ดูไว้เขาไปเดินสายเท่แล้วไงเราอย่าไปขัดเราอย่าไปขัดสายเส้นเดียวเขา ใช่ไหมเราฉีกเลยเราไปฉีกเลย ไปเลยขวัญใจรถแห่เนี่ยมันต้องมีจริงๆนะเว้ย เพลง JK อ่ะผมต้องมีนะสักเพลงหนึ่งนะเอาใจแบบพ่อยกแม่ยกหน่อยนะ จริงๆนะ แบบพ่อยกแม่ยกอ่ะ ใช่ไหมดูไว้เขาแบบเอาใจเด็กๆแล้วก็ฉีกเลยเราเอาใจแบบ เอาใจแบบคนแบบสูงอายุหน่อยอ่ะ
ขวัญใจรถแห่สักหนึ่งเพลง
อย่างนี้เลยฮะครับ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  อย่างนี้เลย
ได้เต้นได้พี่นางเอ้ย
พี่น้องเอ้ย JK มาแล้วพี่น้องเอ้ย up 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 ยะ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 
ย่าไป
ยาวไปพ่อยกแม่ยกยาวไป ขอเป็นซับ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 หน่อย
ยาบาย one two three ขวัญใจรถแห่แน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นนอนตรงนี้แล้วก็เด้าไปขวัญใจรถแห่
อะอะอะ ยะ จะวัดใจรถแห่
แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมแล้วมาแต่งกันดูไหมไอเป็นคนใจรถแห่ถ้าเป็นคนใจน้องหล่ะถ้าคนที่
อ้อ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 
อะอะอะ
มันชอบไอเป็นคนใจ
one two three
อะ
รถแห่
ขวัญใจรถแห่เอ้าแน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องที่กินน้องก็เด้าไปขวัญใจรถแห่
คนใจรถแห่แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมแล้วมาแต่งกันดูไหมไอเป็นคนใจรถแห่ถ้าเป็นคนใจน้องหล่ะถ้าคนที่มันชอบแต่ไอเป็นคน ใจรถแห่
One two three เอ้าโธ่เอ้ยก็คือมึงไปแล้วทำไมชอบก็อย่าดูเพลงคิดในบ้านพวกมึงก็ด่ากูกูไม่สนใจแล้วอยากมาต่อไปรถเห็นเอวตัวเธอยกแล้วมือขวาก็ไปแล้วอยู่มาระวังแล้วมันตกบ้าตายตอนที่เธอต้องมันมีเสน่ห์นะค้าลายทุกแนวเพลงมันคือสิ่งที่ท้าทายยาไป ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์มีส่วนในคนมีไทยและนักสมัยเอกเรื่องของมีและชินโนโยบารีไทยชนปีรถแห่เต้นกันตั้งขยับผมยับบอกรีดีใจในซ้ำพี่นี่เป็นขวัญใจขอเสียงดังๆพี่แจ๊คชัดไป
ฉันมาเลยอายจ้าอยู่ตรงนี้นะก็บ่มีใครมาสนุกเฮฮา
แรปด้วยนะมีแรปด้วย
ไปไปไป
เดินเข้ามาบอกเป็นพิษมีภัย
แรปด้วยมีแรปด้วยแล้วมีแรปด้วย
น้องมีใจอายก็เป็นคนดังให้อายดังไปน้องก็เป็นคนฟังไอ้เศร้ามากไม่มาสนุกกับ
แล้วมีแรปด้วย อ่ะ
นับ
หมอแดง
อ่ะ
หนึ่งสอง
บ่เศร้าบ่เศร้าบ่
อ่ะอ่ะ
สามขวัญใจรถ
ต้องเร็วเข้า
อ่ะรับรับรับ
แห่แน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องไปกินน้องกันเน่าไป
รับ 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 แล้วมีแรปด้วยครับครับ
คนใจรถแห่
ขวัญใจรถแห่
มั่นใจรถแห่
แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมแล้วมาแต่งกันดูไหมไอเป็นคนใจรถแห่ถ้าเป็นคนใจน้องหล่ะจากคนที่มันชอบแต่ไอเป็นคนใจรถแห่
ไป ขวัญใจรถแห่เอ้าแน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องตีน้องกันเน่าไป
เฮ้ย
คนใจรถแห่แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมแล้วมาแต่งกันดูไหมไอเป็นคนใจรถแห่ถ้าเป็นคนใจน้องหล่ะจากคนที่มันชอบแต่ไอเป็นคนใจรถแห่
อ้ออ้อ ก็โทเอ้ยก็คือมึงไปแล้วทำไมชอบพยาดูก็เพลงขึ้นในบ้านเพราะมึงก็ด่ากูกูไม่สนใจแล้วอยากมาต่อไปรถเห็นเอวก็เธอยกมือขวาก็ไปแล้วอยู่มาระวังแล้วมันจะตกบ้าตายตอน
อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ยเด็กสองเริ่มแล้วสัตว์